สวนถั่วลันเตาเราก็เป็นสภาพนี้นะคะ ล้มลงมาหมด จะได้โละแล้ว เดี๋ยว ลมพัดมาทางนี้หักมาทางนี้หมดนะคะ ก็จะเก็บละ ก็จะเก็บละ ใกล้ละใกล้ เป็นสภาพนี้ ลมพัดมาทางนี้ ยาว โอ้ยลม แตงเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ นี่นะคะ ที่รอบที่แล้วไป เยี่ยม พระอินทร์แล้วนี้สลัดโอ้ ถั่วลันเตาเขาล้มมาทางนี้ ดกมาก รอเก็บเม็ด นี่นะคะ มาทับแตง นู่น มันไกลกันตั้งไกลเนาะตอนแรกเนาะทีนี้บ่ <coughs> ก็จะมาเก็บอันอ่อนๆไปกิน นี่นะคะ มา เก็บอันอ่อนๆกลับบ้าน เยอะมาก ต้องรีบเก็บเพราะมันเยอะ กินไม่ทัน เอาไปผัด นี่นะคะ เก็บถั่วลันเตา บางอันก็ใหญ่ ฝักใหญ่ เศรษฐีน้อยเรา นอนหมดวาระเดี๋ยวจะเก็บกู้ ร่างเศรษฐีน้อย <laughs> ไอ้ยาย นี่นะคะ ใกล้จะโละแล้ว สวนถั่วลันเตาเรา เก็บก่อน หมดวาระของคุณ ดกนะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะออก ดกขนาดนี้ ไปละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายนี่เราก็จะเก็บเอาแต่อัน อ่อนๆ ไป กินสดก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูอ้าวไม่ใช่ เราจะกินกับอะไร ทั้งผักทั้งหญ้าล้มมาทางนี้หมด ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย